สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่เรา สาม คนนะครับ ผมขวัญ ลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับ กลับมาพบกับเราในวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้นะครับหลังจากที่พักไป
ครับ
สอง วันเสาร์อาทิตย์เพื่อดูฟุตบอล
ครับ
อืม
นะกันอย่างเต็มอิ่มฟุตบอลลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยวันโกหกแห่งชาติ
ครับ
อ่านะครับ แต่ว่าพวกเราข้อมูลที่นำมาไม่เคยโกหกคนดู
เช่นเดียวกับตารางคะแนนที่ไม่เคยโกหก
เออ
อ่
ใคร
ครับ
านะครับ วันนี้เราจะมาเจาะหลังเกมกันหน่อย
อืม
คู่บิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ เกมนี้มีความสำคัญกับทั้งสองทีม ทางฝั่งลิเวอร์พูลแน่นอนว่าพวกเขากำลังเบียดลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับช่วงหลังๆนี่ฟอร์มไม่ค่อยดี ฟอร์มแผ่วลงไปต้องพยายามเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ให้ได้ เพื่อรักษาอันดับให้กรอบกลุ่ม top four คว้าโควต้า ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า
ใช่ครับก็เกมนี้สิ่งที่คนพูดถึงเยอะที่สุดก็คือการทำประตูชัยในนาทีสุดท้าย
อืม
แล้วมันก็มีการนำมาถกเถียงกันตลอดเวลาว่าเอ๊ะการที่ลิเวอร์พูลยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมแบบนี้
เออ
อืม
เฮ้ยมันจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
อืม
ครับ
เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยแต่สิ่งที่ต้องวิเคราะห์กันคืออะไรสิ่งที่ต้องวิเคราะห์กันก็คือเวลาที่ลิเวอร์พูลยิงประตูในช่วงท้ายๆเกมได้แบบนี้มันดวงอย่างเดียว
อืม
หรือมีฝีมือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า เรื่องนี้วันนี้เรามีบทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศ ซึ่งไม่ใช่สื่อเดียว
ครับ
หลายกูรูด้วย หลายสื่อด้วย เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยส่วนใหญ่
อืมอืม
อ่านะครับ
เออ
ไปเริ่มมาที่ เรื่องราวของไทม์ไลน์ก่อน
ครับ
อืมอืม
นะครับ เราพาย้อนกลับไปดูกันท่านผู้ชม
ครับ
เกมนี้ไม่ใช่เกมแรกอย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเจอสถานการณ์ที่ สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงต่อการพลาดเก็บชัยชนะแต่
ครับ
อืม
พวกเขาสามารถกลับมาได้ในช่วงท้ายเกม
ครับ
นะ เริ่มต้นเลยนะครับ เดือนตุลาคม
อืมอืมก็เป็นเกมที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเสียจุดโทษ
อ่า อันนี้อาจจะไม่ใช่ยิงได้ แต่ไม่เสีย
อืม ครับคือถ้าเกิดซิตี้ ริยาดมาเรสยิงตรงนี้เข้าไป
ครับ
บุกชนะลิเวอร์พูลทิศทางการลุ้นแชมป์จนถึงปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อืม ใช่ แล้วเกมนั้นปีเตอร์โบ๊ทอยู่ในสนาม <laughs> เห็น
ครับ
ชัดเจนเลยใช่ไหมสำหรับ
อืม
เต็มตาเต็มสองเบ้าตาเลยครับ
ประตูนี้ เออ นะครับ อันนี้คือเดือน ตุลาคมถัดมาเดือนธันวาคมก็น่าจะจำกันได้ในเกม
อืม
Merseyside Derby Match
ครับ
นะครับ ที่แอนฟิลด์ก็เป็นพิกฟอร์ดอีกที่เกือบจะ หนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วเกือบจะเสมอกัน
อืม
แล้วก็มาได้ประตูลูกนี้
อืม
นะครับ
ครับ
เป็นโอริกี้โขกเข้าไป
อืมอืม ครับ
นะครับ
นาทีท้ายเกมเลย
อืม
อืมอืม
นาทีที่ เก้าสิบหก
ใช่ครับ
นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งนัดที่แสดงให้เห็นว่าช่วงท้ายเกมนักเตะลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้
ครับ
อืมอืม
จริงๆ
อืม
นะครับ พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วพิกฟอร์ดเนี่ยโอ้โห พอเจอความผิดพลาดแบบนี้ก็ถูกวิจารณ์เป็นวง
ครับ
เหมือนเหมือนไปมอบโชคให้ในลูกนี้
กว้าง เออไปมอบโชคให้กับทางฝั่งลิเวอร์พูลเลย
ก็นัดนี้เป็นลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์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 
หนึ่งศูนย์ขออภัยนะบางทีอาจจะจำผิดพลาดเล็กน้อย
ครับ
นะครับแล้วถัดมาเดือนมกราคมนะครับมีเกมที่เจอ กับ
คริสตัลพาเลซ
คริสตัลพาเลซแล้วถัดมาเกมล่าสุดอีกเกมกับฟูลแลมอีกมีหลายๆเกมที่เป็นลักษณะนี้อย่างเช่นลูกนี้ก็เป็นการยิงจุดโทษในช่วงท้ายเกม
อืม
อืม
ครับ
ลิเวอร์พูลชนะฟูลแลมเฉยเลย
อืม
เกือบจะเสมออยู่แล้ว
อืม
หรือเกมกับคริสตัลพาเลซอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้จูเลียนสเปโรนี่ก็มาก่อความผิดพลาดอีกนี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆที่พอจะนึกออกและสื่อก็พอจะบันทึกให้เราเห็น
อืม
อืม
ว่ามีลักษณะการ ได้ comeback แบบนี้หลายหลายครั้ง
อืมครับแล้วเกมกับสเปอร์เองเราก็เห็นอูโกโย
ครับ
อืม
ริสก็พลาดนะครับลูกยิงของซิโซโก้เดี๋ยวเราจะพูดถึงด้วย
อืม
ครับ
ว่ามันมีความผิดพลาดและต้องให้เครดิตใครบ้างซึ่งเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์หลังเกม
ครับ
ก็ยอมรับว่าเกมเนี้ย
อืม
ลิเวอร์พูลได้โชคมาช่วยจริงๆ
อือฮึ
อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของคล็อปนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะได้รับฟังไปแล้ว
อืมอืม
นะมาดูบทวิเคราะห์จากสกายสปอร์ตกันบ้างนะครับเขาชี้ให้เห็นสถิติเลยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมจอมยิงประตูในช่วงท้ายเกมของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ขณะที่แกรมซูเนสเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากความกระหายความทะเยอทะยานที่อยากจะคว้าชัยชนะของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคน
คือมันมีสถิตินะครับ บอกว่าซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลยิงประตูในช่วงหลังนาที แปดสิบเอ็ด มากที่สุดในลีกนะครับ สิบสี่ ประตู
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดนับหลังจากนาที แปดสิบหก พวกเขายิงได้ สิบ ประตูมากกว่าทุกๆทีม แล้วก็มากกว่าแมนซิตี้ สี่ ลูก หรือถ้าลงลึกไปมากกว่านั้นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดยิงนาที แปดสิบ ขออภัยครับ เก้าสิบ ขึ้นไป
ครับ
คือนาทีสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ลิเวอร์พูลยิงได้ถึง หก ประตู ซึ่งก็มากกว่าทีมอื่นๆในลีกเช่นกัน
ใช่ครับโอ้โหสถิติเหล่านี้เป็นตัวเลขที่
อืมอืมอืม
ผมว่ามันนำพาให้เนี่ยลิเวอร์พูลก้าวมาเป็นหัวหัวตารางได้ถึงตอนนี้มันมันเป็นส่วนสำคัญเลยนะกับการยิงท้ายเกมแบบนี้
อืม ครับ
อืมนะครับคือครั้งหนึ่งเนี่ยแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยคุ้นเคยดีอยู่แล้วกับคำว่า Fergie Times
อืม ครับ
คือการยิงในช่วงท้ายเกมของแมนยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ครับ
อืม
ซึ่งมันเกิดขึ้นโอ้โหบ่อยครั้งมากๆมันทำให้แมนยูเนี่ยก็พอเป็นแบบนี้ครั้งหนึ่งเขาก็เคยก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดนะครับคว้าแชมป์มากมายแล้วลิเวอร์พูลสะท้อนได้เห็นภาพแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ
ใช่ซึ่งแกมซูเน่เขาก็บอกว่าสาเหตุที่ทำในลักษณะนี้ได้การแบบทำแบบ
อืมอืม
Fergie Time หรือทำแบบที่ลิเวอร์พูลทำอยู่ในปัจจุบันนี้การชนะท้ายเกมอ่ะมันไม่ได้มาแบบ คือแน่นอนมีมีโชคช่วยแต่มันไม่ได้อยู่ดีๆมา
อืมฮึ
อืม
มันมาจากความมุ่งมั่นแล้วก็คุณภาพของการเล่นของลิเวอร์พูลด้วย
หรือถ้าเกิดใคร ยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวจะมีสถิติการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษให้ดูนะครับ
ครับ
คือลิเวอร์พูลโอเคแหละ อาจจะยิงประตูนาทีสุดท้าย และมาจากความผิดพลาดของสเปอร์เอง
ครับผม
แต่ถ้าดูจากตัวกราฟิกนี้นะครับ จะเห็นว่าสีฟ้าอ่อนใช่ไหม
ครับ
คือของลิเวอร์พูล แล้วก็สีกรมท่า
อ่า
เป็นของทางท็อตแนมฮอสเปอร์
กรมท่าหรือออกเขียวเข้มๆเนี่ยนะ
เขียวๆหน่อย เขียวเข้มๆหน่อยนะครับ
อืม
ซึ่งเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลมีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของสเปอร์ เยอะกว่าที่สเปอร์ทำใส่ลิเวอร์พูล
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้จะมาจากนาทีสุดท้ายหรือว่าผิดพลาดอะไรก็ตามแต่ สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนให้เห็นคือลิเวอร์พูลเขาก็พยายามสร้างสรรค์เกมบุก โดยทำบอลไปถึงในพื้นที่สุดท้ายด้วย
คือไม่ใช่แค่เยอะกว่าอย่างเดียวนะครับ
อืม
คือลองมองให้ดีๆว่ามันเป็นการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ และเป็นบริเวณที่ใกล้หน้ากรอบ ใกล้หน้าปากประตูมากกว่า
อืมใช่ครับ
เห็นไหมครับหลายครั้งมาก ขณะที่สเปอร์มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อยู่ตรงหน้ากรอบเลย นั่นคือลูกที่ลูคัสมูล่ายิง เราจะเห็นว่าอยู่ตรงหน้ากรอบสีเขียวเข้มๆ
อ่า ได้
อืม
แต่นั่นคือครั้งเดียวนอกนั้นอยู่นอกกรอบเลยเห็นไหมครับ
ประตู ครับ
อืมนะครับดังนั้นเนี่ยเราพูดไม่ได้ว่าใช้โชคอย่างเดียว
ครับ
อ่า
บางครั้งเนี่ยมีโชคแต่ถ้าไม่พยายามก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับยกตัวอย่างถ้าอยากถูกหวยคุณ
ใช่ เออ <chuckles>
อืม
อ่า
เป็นคนดวงดีมากๆโอ้โหเออรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ย
อ่าวันที่หนึ่ง
lucky เลยตัวเองเป็นคนที่ดวงดีแต่ไม่ซื้อหวย
อืม
ก็ไม่สามารถถูกได้นะครับ
ครับ
ครับ
นะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงลิเวอร์พูล
มันต้องสอดคล้องกัน
อืม
อ่าต้องสอดคล้องกันนะเช่นเดียวกับทางฝั่ง บี บี ซี ครับออกมาชื่นชมเหมือนกันนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะในวันที่ไม่ควรชนะแบบนี้ได้พร้อมกับชมทัศนคติของบรรดานักเตะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วย
ครับ บี บี ซี เขาก็มองว่าเกมนี้ถ้ามองจากฟอร์มการเล่นน่ะลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แล้วถ้าเกิดเสมอหนึ่งต่อหนึ่งขึ้นมาบี
อืม
บี ซี เขาก็บอกว่าก็แฟร์นะถ้าจบลงด้วยสกอร์นั้น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับ บี บี ซี บอกว่าสำหรับทีมลุ้นแชมป์แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับที่เจอเกนคล็อปสัมภาษณ์ บางบางทีไม่ต้องสนใจพวกวิธีที่นำมาซึ่งชัยชนะเสมอไป
อืม
ชนะ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่สวยก็คือชนะเหมือนกัน
ครับ
สามแต้มเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือคุณชนะและได้สามแต้ม อันนั้นสำคัญกว่ารูปแบบการเล่นด้วยซ้ำ
ใช่ คือแทนที่จะจบเสมออยู่แล้ว แต่ท้ายเกมคุณทำยังไงก็ได้
อืม
คุณจะบอมเข้าไป คุณจะเล่นวิธีไหนก็ได้ แล้วคุณได้สามแต้มเต็มกลับมานั่นคือเป้าหมายหลักของทีมที่ลุ้นแชมป์ต้องทำให้ได้ในลักษณะอย่างนี้
ครับ
อืมครับแล้ว
อ่า
เออ
แนวคิดมันก็ไปคล้ายๆกับด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลา
ครับ
ครับ
ที่ครั้งหนึ่งก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าโอ้โหระดับแมนซิตี้นี่ไม่จำเป็นหลายคนบอกว่าเฮ้ยแมนซิตี้คุณต้องยิงคู่แข่งแบบ ห้าหก ลูก
อืม
อืม
นะเพื่อให้แบบชนะขาดลอยเป็นแสดงให้เห็นว่าทีมมีเกมรุกยอดเยี่ยมแต่เป๊ปเขาก็มองว่ายิงลูกเดียวก็คว้าสามแต้มได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ มีหลายๆนัดที่หลายๆนัดที่ผ่านมานะ ชนะ หนึ่งศูนย์ หลายนัดเหมือนกันสำหรับแมนซิตี้ แล้วพอช่วงสัก สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ดูทิศทางแล้วไม่จำเป็นต้องเสี่ยง
อืม
เขาก็ครองบอลแล้วก็เซฟผล หนึ่งศูนย์ ได้ สาม แต้มเต็มเหมือนกัน
ครับ อืมอันนี้ถ้าเกิดจะพูดให้เห็นภาพยิ่งขึ้น
อืม
ดูเชลซีของมาริซิโอซารีได้ครับ
ครับ
ครับเอาเกมล่าสุดกับคาร์ดิฟหน่อยชนะแบบไหนก็ได้
ครองบอล
พึ่งกรรมการก็นับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันอันนี้อันนี้ไม่ดี
เอาไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
เออ
<laughs> คือที่ผมจะสื่อก็คือว่า
เออ
เออ
เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่เปอร์เซ็นต์ครองบอลนะครับอันดับสองของลีกนะไปรองแค่แมนซิตี้ทีมเดียวแต่แต้มที่ออกมาจำนวนประตูที่ได้
เออ
อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนให้เห็นว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลหรือว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ชี้วัดเสมอไป
ครับ
สำคัญที่สุดคือคุณยิงได้
อ่า
และถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้ดีด้วยอันนั้นคือโบนัสตามมาที่จะมีคนชื่นชมรูปแบบการเล่นของคุณ
ใช่แมนซิตี้ครองบอลเยอะเหมือนเชลซีเลยแต่วิธีการเข้าทำนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่แตกต่างแล้วเท่านั้นไม่พอหลายๆครั้งที่แมนซิตี้นำได้แมนซิตี้ปิดเกมได้ในขณะที่เชลซีมีให้เห็นหลายครั้งนะนำได้แต่ปิดเกมไม่ได้
อืม คนละเรื่องกันเลย ถูกครับ หรือบางทีอย่าว่าแต่ปิดเกมได้เลยยิงเขาลูกแรกยังยิงยากเลย
<laughs> อ่ะ
นะครับส่วน
เออ
บี บี ซีมีหนึ่งนักเตะที่พวกเขาชื่นชมก็คือแอนดี้โรเบอร์สัน
ครับ
อ่าเขาชมทัศนคติของนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนนะครับยกย่องแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายที่คาดว่าปีนี้น่าจะติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีพรีเมียร์ลีกด้วยนะเขาชมบอกว่า
อืม ครับ
สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยเล่นดีเติมเกมรุกอย่างเมามันทำแอสซิสต์ได้ซึ่งเป็นแอสซิสต์ที่เก้าในซีซั่นนี้นะครับสถิติเนี่ยไปรองแค่แอนดี้ฮิตคลิฟนะครับแล้วก็เลตันเบนส์ของนักเตะเอเวอร์ตันนะครับที่ทำเอาไว้
ครับ
สิบเอ็ด ครั้งต่อหนึ่งซีซั่น
ใช่อีกแค่สองครั้งเท่านั้นก็จะทาบสถิตินักเตะเหล่านี้โอ้เป็นสถิติที่เยอะเลยนะสำหรับการแอสซิสต์สำหรับกองหลังเนี่ย
ครับ ครับ อืม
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 นะครับเดี๋ยวติดตามกันว่าจะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่นะครับมาดูความคิดเห็นของอดีตนักเตะ
อืม
มาร์ตินคีโอนครับออกมาเขียนบทวิเคราะห์ชื่นชมเวอร์จิลฟานไดค์
ครับ
ครับ
จังหวะที่โอ้โหแฟนบอลเนี่ยยกย่องเลยบอกว่าเป็นการดวลสองต่อหนึ่งนะฟานไดค์ดวลกับซิโซโก้แล้วก็ซงฮึงมิน
ครับ
นะเขาบอกว่านี่แหละคือการเล่นช็อตเกมรับระดับคุณภาพที่มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้
คือต้องบอกแบบนี้ครับโอเคลิเวอร์พูลอาจจะยิงนาทีสุดท้ายแต่หนึ่งจุดที่มันเกิดขึ้นก่อนถึงประตูชัย การที่เฟอร์กิลฟานไดค์โชว์ เหลี่ยมเกมรับระดับ
ครับ
World Class แบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีช็อตของฟานไดค์ที่โชว์ ดักจะเรียกว่าดักบอลก็ไม่เชิงเรียกว่าบีบให้ซิสโก้ยิงพลาดเนี่ยถ้าไม่มีช็อตนี้ลิเวอร์พูลอาจจะแพ้ไปแล้ว
ครับ ใช่ คือคีโอนเขาเป็นกองหลังนะเป็นตำนานกองหลังของอาร์เซนอลเขาก็รู้ดีแล้วเขาก็บอกว่าลูกนี้ฟานไดค์รู้อยู่แล้วว่าถ้า
เออ ครับ
สมมติว่าบีบตั้งแต่แรกเลยแล้ว ทำให้ซิโซโก้จ่ายมาถึงซนฮึงมินได้ นั่นคือเรียบร้อยเลยเขาบอกว่ายังไงซนฮึงมินดูแล้วหลุดไม่น่าพลาด
เรียบร้อย ครับ
ฟานไดค์เลือกที่จะอ่ะให้โอกาสกับซิโซโก้ผู้ที่ยังไม่ยิงเลยแม้แต่ประตูเดียวในซีซั่นนี้
อืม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 
อืม
ให้เลือกให้โอกาสไปเลยแล้วบีบให้สุดท้าย เหลือมุมแคบๆแล้วเหลือเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดยิงได้เท่านั้น
ครับ
ก็ยิงเหินข้ามคานออกไป
คือลูกนี้ต้องชมจริงๆนะชมเรื่องของการประเมินสถานการณ์ของเขาอ่ะ
คือ ใช่
คือจะเห็นได้ชัดว่าตอนที่เขาหลุดมาสองต่อหนึ่งเนี่ย
อืม
ตัวของเฟอร์กิลฟานไดค์เหมือนจะเอียงไปทางซนฮึงมินนิดๆ
ครับ
เพื่อดักทาง ไม่ให้ซิเซโก้ส่ง พอซิโซโก้เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วค่อยเอี้ยวตัวกลับมา
อืม
อืม
เพื่อบีบให้ซิโซโก้ต้องยิงด้วยเท้าซ้าย ผมว่า
เออ
ช็อตเนี้ยต้องใช้คำว่าอัจฉริยะ
ถ้าไปบีบตั้งแต่แรกซิโซโก้อาจจะจ่ายตั้งแต่แรกและหลุดเลยถูกไหม
ถูกครับ
เออนี่คือ
อืมอันเนี้ยเป็นจังหวะคือผมดูที่ฝรั่งเขาออกมาออกมาใน
อืม
Twitter
อืม
นะครับเขาไปยก แกรี่เนวิล
อือฮึ
คือตอนนั้นน่ะชมเกมอยู่ในห้องส่งของ Sky Sport
ครับ
เนวิลบอกขณะออกอากาศเลยบอกว่าเด็กเยาวชนคนใดที่เล่นฟุตบอลแล้วเป็นตำแหน่งกองหลัง
อ่า
ทุกคนดูช็อตนี้เอาไว้ให้ดี
เออ
นี่คือช็อตระดับ World Class ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ผมว่าฤดูกาลนี้ผมดูพรีเมียร์ลีกเยอะมาก
อืม
ผมว่านี่คือช็อตการโชว์เกมรับที่ดีสุดของซีซั่นนี้เลย
เออ
อืม
สุดยอดจริงๆ
นะครับ
บางทีคือเวลาเราจะหาไฮไลท์ในซีซั่นเนี่ย มันจะต้องเป็นอ่าเป็นผู้รักษาประตูก็เซฟเป็นลูกยิงก็ยิงเว่อร์อลังการ
ครับ
แต่เราจะไม่ค่อยเห็นช็อตแบบเนี้ย จะถูกขึ้นมานำแบบมานำเสนอว่านี่คือช็อตเซฟกองหลังที่แบบระดับโลกอะ
แล้วแล้วเขาไว้ใจผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ด้วยเชื่อว่าถ้าเป็นเท้าซ้ายของซิโซโก้อะอาริซงมีโอกาสเซฟได้จริงอยู่แล้วว่าซิโซโก้ก็ยิงไม่ดี
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่การบีบของฟานไดค์เนี่ยสุดยอดจริงๆ
อืม
ผมว่าช็อตเนี้ยมันเหมือนเรากำลังพูดถึงเรื่องดวงอยู่ใช่ไหมในหัวข้อวันนี้
อ่า ครับ
ผมว่ามันมีเรื่องนั้นอยู่ด้วยนะในในจังหวะเนี้ย
อืมคือลองเปลี่ยนกัน
อืม
ลองเปลี่ยนว่าถ้าเกิดว่าซิโซโก้ยิงดีกว่านี้หน่อย
อืม
เราก็ต้องไปวัดแล้วว่าอาริซงจะสามารถเซฟได้หรือเปล่า
ครับ
ก็คือ ฟานไดค์เขาก็เสี่ยงเลยว่าอ่ะ
เออ โยนอันนี้คือการโยนหัวก้อยเลย
โยนหัวก้อยเหมือนกันแต่ก็
อ่ะถ้าซิโซโก้ยิงได้
อ่ะใช่
แล้วตรงกรอบอาริซงเซฟไม่ได้โอเคเป็นประตู
ตามหลักหลุด สองหนึ่ง แบบเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าต้องเสียประตูอะ
ครับ
แต่ฟานไดค์เลือกโอกาสที่อาจจะลดลงมาเหลือเสียประตูสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลิเวอร์พูลโชคดีที่ว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นั้นไม่เสียประตู
อืม
ครับ เหมือนที่บอกนี่คือการประเมินสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก
เออ ครับ
อืมนะก็นี่เป็นช็อตที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับเจมี่คาร์บราเกอร์กับแกรี่เนวิลครับสองนักวิเคราะห์ของ
อืม ครับ
Sky Sport ก็เห็นตรงกันนะครับบอกว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวแล้ว
อืมทั้งคู่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือชัยชนะที่สำคัญมากนะครับ
เขาใช้คำว่า start run in อ่ะ
โอ้โห
อืม
คือเนี่ยเริ่มของจริงแล้วคือก่อนหน้านี้ก็พูดอ่ะลุ้นลุ้นลุ้นแต่ว่าอันนี้มันโค้งแบบคุณพลาดไม่ได้แล้วอ่ะแล้วคุณมาเก็บสามแต้มในนั้นเนี้ยมันเป็น
ของจริงแล้ว ครับ
massive win อ่ะหรือว่า
อ่าอ่า
ชัยชนะที่โคตรสำคัญ
อืม
ใช่ครับนะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
แรงกดดันหรือว่าความกังวลต่างๆเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นสามแต้มได้สำเร็จเนี่ย
ครับ
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นตลอดว่าคุณสมบัติของทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยต้องยิงลักษณะท้ายเกมแบบนี้ให้ได้บ่อยๆและปีนี้ลิเวอร์พูลมาบ่อยจริงๆเนวิลเนี่ยบอกว่านี่คือการเริ่มต้นเหมือนที่โค้ชแอ็คบอก
ครับ ใช่ ครับ
นะครับหลังจากนี้มันคือของแท้คือของจริงการลุ้นแชมป์เนี่ยเพิ่งเปิดหนังสือหลังจากนี้นี่แหละ
ครับ
และเนวิลก็ยกตัวอย่างแมนยูในยุคเฟอร์กี้ที่โอ้โหแต่ก่อนเฟอร์กี้ time ของที่ขวัญบอก
อืม
ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็มีมีส่วนคล้ายกับตอนนั้นเหมือนกัน
ใช่อันนี้เนวิลพูดเองเลยนะว่าว่าว่าลิเวอร์พูลตอนนี้คล้าย
อ่ะฮะ
กับช่วงเวลาที่เขาเคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดที่มีช่วงเวลายิงท้ายเกมอย่างเงี้ยบ่อยๆ
ครับ
เกิดขึ้นในยุคของเขาแล้วคล้ายๆกับยุคนี้
ใช่ครับ
อืมนะครับหัวข้อสุดท้ายครับเจมี่แคร์เกอร์ออกมาตั้งคำถามนิดหนึ่งเขาบอกว่าการจัดแผนมิดฟิลด์ของเจเกนคล็อปในเกมใหญ่ๆ
ครับ
อืม
ชอบ drop ฟาบินโญแล้วก็ไม่ค่อย work นะครับคิดว่าควรจะให้ฟาบินโญได้ลงตัวจริงในหกเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้
อืมยังไงครับคุณแอก
คืออันนี้ต้องจากบทวิเคราะห์ก่อนแล้วกันนะครับคือคาราเกอร์เนี่ยเขาก็อยู่กับ Sky Sport
อืม
แล้วเขาก็วิเคราะห์ก่อนเกมไว้แล้วด้วยว่าเขาเชื่อเลยคือเขาเดาก่อนเกมเลยนะว่าเจอร์เกนคล็อปจะมาส่งเจมิลเนอร์จอร์จินโญ่ไวนาดุมแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันลงเล่นแน่นอน
อืม
เพราะเขามองว่าสถิติที่ผ่านมาเวลาถึงเกมใหญ่ทีไรอ่ะยกตัวอย่างนะครับเกมเยือนบาเยิร์นเกมเยือนแมนยูเกมเยือนแมนซิตี้เกมเย่าแมนซิตี้ เกมเยือนเปเอสเชพวกเนี้ยส่งกองกลางชุดนี้เลย
เฮนโด
เฮนโดไวนาดุม
ก่อนฟาบินโญ
อ่าเฮนโดไวนาดุมแล้วก็ มิลเนอร์
อืม
เชื่อไหมครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ชนะได้นัดเดียวคือนัดที่ไปเยือนชนะบาเยิร์น
อืมอืมอืม
ซึ่ง เขาก็ตั้งคำถามเรื่องนี้เสร็จปุ๊บพอเกมจบมาออกมาเป็น สองหนึ่ง อ่ะแต่ว่ามันมีปัญหาในครึ่งหลังที่ครึ่งแรกโอเคนะกองกลางลิเวอร์พูลแต่ครึ่งหลังครองเกมไม่ได้เจมี่คาร์ราเกอร์เขาก็บอกว่ากองกลางสามคนของลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่
ครับ
work ถ้าเล่นถ้าเล่นด้วยกันสามคนเนี่ย
อืมอืมอืม
คือไวนาดุมเองก็ดู drop ๆไปนะ
ครับ
มิลเนอร์ก็ยังสร้างสรรค์เกมรุกในเกมนี้ไม่ดีเท่าไหร่เฮนเดอร์สันก็อย่างที่เห็นมีช็อตผิดพลาดให้เห็นในเกม
อืมอืม
เขามองว่าเขาแปลกมากที่เจอร์เกนคล็อป drop ฟาบินโญแม้ว่าเจอร์เกนคล็อปจะให้เหตุผลว่าฟาบินโญอาจจะมีอาการล้าแข้งขาล้าจากทีมชาติมาก็ตาม
อืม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 ใช่ใช่คือผมว่าสิ่งสำคัญคือเจมี่คาราเกอร์มองเรื่องของมิติการเล่นด้วยเพราะว่า
อืม ครับ
สามมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลที่ลงเป็นตัวจริงในเกมเจอสเปอร์ สไตล์มันจะไม่ได้หนีกันเยอะแต่ฟาบินโญ่เนี่ยมันจะดูชัดหน่อยว่าเป็นตัวยืนลึกสุด
ครับ อืม
แล้วก็มีมิติการวางบอลยาวหลายๆครั้งที่บางทีก็เป็น key pass ได้เหมือนกัน
ครับ
เขาอาจจะมองว่ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลขาดมิติตรงนี้ไปถ้าเกิดไม่มีฟาบินโญ่
อืม นี่ไงเขาพูดเลยว่าคือฟาบินโญนับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า อันนี้คาราเกอร์พูดนะครับ
ครับ
นี่คือผู้เล่นที่หนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่มาคือครบเครื่องการจ่ายบอลเราก็เห็นว่าเขามีมิตินะ
อืม
การ เล่นเกมรับการเอาบอล winning กลับคืนมา
ครับ
ก็ทำได้ดีแล้วตรงนี้คาราเกอร์เขาหวังว่าหกเกมเนี่ยอยากจะเห็นฟาบินโญหกเกมที่เหลือเนี่ย
อืม
เห็นฟาบินโญลงในทุกๆเกมเลย
ก็เดี๋ยวเจอเชลซีไง
อืม
เออ
<laughs>
แต่ผมผมก็รู้สึกเห็นด้วยนะคือจริงๆฟาบินโญตอนนี้ควรจะเป็นตัวจริงก่อนเฮนเดอร์สันอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริง
อืมอืม
ยิ่งช่วงเดือนเมษายนอย่างนี้ด้วยนะ
อืมอืม
มันมีเกมแชมเปี้ยนลีกเข้ามาคั่นด้วยผมว่าไม่สามารถที่จะ มันยากอะที่จะส่งผู้เล่นคนเดียวในทุกๆนัดหลังจากนี้เลย
อืมอืม
ที่จะทำให้เขาร่างกายเต็มร้อยตลอดเวลาผมว่ามันยากอาจจะต้องมีสลับเอาเฮนเดอร์สันลงบ้างในบางนัด
ครับ
สมมุติว่าหกนัดอาจจะเป็นฟาบินโญสักสี่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็เฮนโดสักสองคือมันต้องมีสลับกันบ้าง
อืม
นัดไหนที่คิดว่าน่าจะเจอบี้หนักๆก็อาจจะเป็นเอาตัวที่สามารถสวิชบอลได้เร็วลงไปเล่นก่อนได้
เออ อ่า ครับ อ่า
ลักษณะแบบนี้
ใช่ อันนี้ในมุมของผมนะ
นะครับ
อืมอืมอืม
อืมนะนี่เป็นบทสรุปทั้งหมดนะครับกับ
อืม
ครับ
ชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์นะได้ข้อสรุปจากบทวิเคราะห์ว่าไม่ใช่แค่ดวงอย่างเดียวนะ
อืม
นะครับการจะเป็นแชมป์เนี่ยคุณต้องพยายามด้วย
ครับ
ต้องมีทัศนคติต้องมีใจสู้ต้องมีความมุ่งมั่น
ครับ
มิฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถก้าวไปถึงการเป็นแชมป์ได้
อืม
ครับ
นะนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้อย่าลืมนะครับรับชมสองช่องทางครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube นะครับสำคัญที่สุดคือการกด Subscribe
ใช่ครับ
นะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกๆคนวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ